สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งค่ะสวยๆ วันนี้ใส่ชุดแต่ง Raptor ด้วยเนาะ วันนี้พามาเป็นรถรุ่นค่ะ Ford Ranger Sport ค่ะ เป็นขับ2 Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเอง วันนี้ลูกค้าซื้อเป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วย รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันเมตร เดี๋ยวพาชมรอบคันเลย ตัวรถที่พามาให้ชมค่ะน้องเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ชุดแต่ง Raptor ก็ประกอบไปด้วยชิ้นงานเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ ชิ้นแรก มาพร้อมตัวอักษร FORD แบบนี้ค่ะ วันนี้ก็เลือกเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลย และตัวนี้เป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มแน่นอนเลย มีตัวกล้องค่ะ 360 องศาที่กระจังหน้าแบบนี้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าแล้ว แต่ไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องเลยนะคะ ตัวนี้ทำการทดสอบแล้ว พามาดูต่อที่ไฟหน้าบ้างค่ะ ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมีมาให้ แต่ตัวนี้เป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มดังนั้นน้องจะมีระบบเพิ่มเติมเข้ามาเป็นระบบ Auto High Beam นั่นเองเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะค่ะ พามาดูต่ออีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งหล่อๆวันนี้ชุดแต่ง Raptor นั่นก็คือตัวกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าก็คือเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เข้ากันกับตัวกระจังหน้าเลย มาพร้อมกับตัดชายกันชนสีเงินแบบนี้ รุ่นนี้มีตะขอลากจูงมาให้นะคะ คู่หน้าทั้งซ้ายและขวาจากโรงงาน ระบบด้านหน้าของรุ่นนี้ค่ะ ก็จะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินนะคะ มีระบบ lane keeping ให้ด้วยนะคะ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go ก็คือมีมาให้ครบเลย ด้านข้างตัวรถค่ะ อันนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Raptor ค่ะ คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้เห็นเนียนแบบนี้เลยนะคะ เก็บงานดีไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เก่งกี้พามาดูต่อที่ล้อบ้าง ล้อค่ะวันนี้นะคะทำการเปลี่ยนแม็กขนาดรอบวงแม็กคือ 18 นิ้วนะคะ เป็นแม็กXD นะคะ ตัวนี้นะคะสวยงามมากๆเลย แล้วก็จับคู่กับยาง BF ค่ะพี่ๆ ลายยางก็เท่ๆ สวยๆ นะคะ ตามสไตล์ BF เลย ซีรีส์ยางค่ะวันนี้ 265 65 R18 นั่นเอง นี่สวยเลยค่ะนะคะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างค่ะ สีเทากาไฟ ไฟเลี้ยว กล้อง 360 องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ และมีระบบ Blind Spot มาให้ด้วยค่ะ ความเข้มชอบเนี่ยโปรดปรานความเข้มร้านหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็มือเปิดค่ะ รุ่น Ranger Sport ก็มือเปิดเป็นสีเทากาไฟ มาพร้อมระบบ Smart Keyless ค่ะ พี่ๆล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดเลยนะ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนั่นเอง สติกเกอร์ค่ะ สามารถเลือกเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์ลาย Ranger แบบนี้เลย บันไดข้างก็เป็นสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ด้านท้ายกระบะก็เช่นกันสติกเกอร์ Ranger พร้อมลายกรงเล็บแบบนี้ค่ะ ก็ติดเพิ่มเติมนะคะ เป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกนั่นเอง บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้เลยจากโรงงานไฟท้ายค่ะเป็น LED นะคะ จากโรงงานฝาท้ายค่ะเป็น Easy Lift มีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรงให้ฝาท้ายพี่ๆเปิดสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้มีน้ำหนักที่เบานั่นเอง ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ฟอร์ดกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลย ปั๊มคำว่า Ranger จากโรงงาน แต่วันนี้เสริมความโดดเด่นให้ฝาท้ายดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ สติกเกอร์เลือกเป็นสีดำนั่นเองตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ชายกันชนรุ่นนี้เป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ระบบด้านหลังมีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยนะคะ พร้อมระบบช่วยเบรกนั่นเองสำหรับรุ่นนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ก็บอกเลยออกตัวเลยค่ะว่า ไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แต่รูปแบบการตกแต่งแบบนี้พี่ๆไม่ต้องกังวลนะ สามารถแต่งได้กับทุกรุ่นเลยค่ะ Ranger Sport นะคะ ตัวที่ไม่มีแพ็กเกจยังคงจำหน่ายอยู่ปกตินะคะ แล้วก็รูปแบบการตกแต่งในวันนี้ถ้าชอบแต่งกับ Ranger Ford Ranger ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ก็ถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้พี่ๆสามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วสามารถส่งให้ได้เช่นกันช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วด้านล่างเบอร์โทร ID Line ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมค่ะเอ็นดูเก่งกี้ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย